สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาขออัปเดตเรื่องการออกกำลังนิดนึงนะเผื่อกันลืมนะครับ ก็ ผม อย่างที่เคยบอกไปนะครับว่าผมตอนนี้กำลังลดน้ำหนักอยู่นะ ก็3เดือนละที่เริ่มลดน้ำหนักจริงจังนะครับ แต่ก็ไม่ได้จริงจังถึงขนาดว่าเข้าคอร์สอะไรนะเพียงแต่ว่ามันก็จะมีวิธี ทั้งควบคุมอาหารแล้วก็การออกกำลังนะครับ ตอนนี้ออกกำลังเนี่ยก่อนหน้านี้ผมจะใช้การขี่จักรยานนะขี่จักรยาน ประมาณสัก5โลอะไรเงี้ย3โล5โลแถวนี้นะครับ ทีนี้ ก็ น้องชายก็บอกว่าเฮ้ยถ้าขี่ถึงพักหนึ่งเนี่ยแล้วมันไม่ค่อยเหนื่อยเนี่ย ให้ลองมาวิ่งออกกำลังดูนะครับวิ่งจ็อกกิ้งหรือเดินออกกำลังก็ได้ ผมก็เริ่มด้วยการเดินก่อนนะในช่วงแรกๆนะครับ ก็ เดินครั้งแรกเนี่ยที่ผมเดินเนี่ยก็คือเดินในซอยนี่แหละในซอยในแถวๆบ้านนะครับ ก็ ระยะทางเนี่ยผมเดินประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะครับเกือบครึ่งชั่วโมง ก็เป็นระยะทางประมาณ2กิโล บางทีถ้าอากาศดีๆหน่อยผมก็อาจจะเดินเพิ่มอีกรอบหนึ่งเป็น2กิโลกว่าๆอะไรเงี้ยนะ ก็ เริ่มแรกก็เริ่มจากการเดินก่อนจังหวะช้าๆเดินเดินเดินแล้วก็เดินเร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับ จนวันนี้นะวันนี้วันที่3มกรานะครับ เมื่อกี้ออกไป ลองวิ่งดูนะจริงๆก่อนอันนี้ก็มีวิ่งบ้างนะครับวิ่งเหยาะๆก็จะเรียกว่าประมาณเดินเร็วนั่นแหละแต่ว่าเรา step เราคือ step วิ่งนะ มันจะไม่เหมือนกันนะครับวิ่งกับเดินเร็วก็คือเวลาเราเป็น step วิ่งเนี่ยตัวมันจะโน้มไปข้างหน้านิดนึงนะครับ มันจะกล้ามเนื้อที่ใช้มันจะเกร็งกล้ามเนื้อมากกว่าตอนเราเดินเร็วนะครับ ก็ จังหวะที่เราเริ่มวิ่งเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยผมจะวิ่งได้เต็มที่ก็ประมาณ100เมตร200เมตรอะไรเงี้ยที่พูดถึงวิ่งอาจจะเวอร์ไปนะเรียกว่าไอ้เหยาะๆของผมเนี่ยนะ แต่ว่าพอช่วงหลังๆมาเนี่ยก่อนหน้านี้ก็จะมีวิ่งได้รอบหนึ่งที่ผมวิ่งก็ประมาณ700เมตร นะครับแต่วันนี้เนี่ยแปลกดีนะผมหยุดวิ่งไปเพราะว่าช่วงใกล้ๆปีใหม่มันมีอะไรวุ่นวายเข้ามาเยอะนะครับ ตั้งแต่ผมวิ่งวันสุดท้ายเนี่ยน่าจะก่อนน่าประมาณคริสต์มาสนะ25นะครับแล้วก็มาวิ่งวันทีวันนี้วันที่3ก็ไปประมาณ ครึ่งเดือนเนาะ15วัน 15-16 วันนะครับ ก็วันนี้ก็มาลองวิ่งผลอะไรเราก็นึกว่าเราจะแบบเฮ้ยโหหายใจไม่ทันเราต้องเหนื่อยต้องเริ่มใหม่แน่เลยเพราะเราไม่ได้วิ่งมาครึ่งเดือนนะ หลังจากที่เราวิ่งมา2เดือนนะ ก็ปรากฏว่าเฮ้ยไม่ถึงขนาดนั้นเฮ้ยกลับเป็นว่าวันนี้ผมวิ่ง3รอบเนี่ย2กิโลเนี่ย โดยไม่หยุดได้เลย นะครับรักษาตัว heart rate ไว้120กว่าแถวๆ120ปลายๆอะไรเงี้ย120 127แถวๆนี้นะครับ ก็ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยเท่าไหร่นะก็ไม่เหนื่อยเท่าไหร่แต่ตอนวิ่งก็เหงื่อแตกกันเลยโหก็อย่ามาชวนคุย <laughs> ชวนคุยมันโกรธกันเลยนะ ก็เรียกว่าไม่น่าเชื่อเหมือนกันที่เราจะวิ่ง3รอบได้โดยที่ไม่หยุดเลยนะ ปกติจะมีวิ่งวิ่งหยุดหยุดวิ่งหยุดหยุดสลับกันนะครับ ก็เดี๋ยว หลังจากนี้จะลองวิ่งเพิ่มรอบดูนะดูว่าเราจะไปได้แค่ไหนนะครับ แต่ว่ามันก็เป็นสัญญาณที่ดีที่ว่าน้ำหนักมันอาจจะไม่ได้ลงมากนะครับแต่ว่าหัวใจเราคิดว่าหัวใจเราน่าจะดีขึ้น จากเมื่อก่อนที่เราไม่ได้ออกกำลังเลยนะ ก็เดี๋ยว ไว้ ถ้า step วิ่งมันดีขึ้นเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะมาลองคุยกันอีกทีนึงนะว่าตอนรับนั้นเราเป็นยังไงบ้างแหละนะครับวันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะวันนี้3 มกราคมนะครับย้ำอีกรอบหนึ่ง ก็ผมก็วิ่งได้ประมาณนี้นะ2 กิโลโดยไม่ได้หยุดนะครับ ครับเดี๋ยวก็จะเพิ่มความเร็วอาจจะได้ความระยะทางเท่าเดิมแต่เพิ่ม heart rate มากขึ้นอะไรก็เราก็ว่ากันไปอีกทีเดี๋ยวลองดูก่อนนะว่าร่างกายไหวแค่ไหนเนาะ ครับผมก็เท่านี้ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ